มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาแม่นะครับ ไปขับมัสแตงนะครับ
พี่ดิวเราไม่รีบ
เรารีบ
เราไม่รีบ
The bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
โอเคครับผมตอนนี้ผมจะพาแม่ไป ลักขึ้นรถ ลักขึ้นรถ
เดี๋ยว
โอเคครับผมเอาละครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยด้วยซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเนม MNJ TV นะครับแต่ในช่องพี่เนมก็จะดูเป็นแนว Family นิดนึงนะครับคือผมก็โตแล้วนะครับเป็นคุณพ่อแล้วก็เลยอันนี้ตัวเท่ากันเลยนะคุณแม่กับคุณลูก
ดูสูงกว่านี่
เอาแม่ เอาน้อง นี่น้องนะอันนี้น้อง
เอาลูก
มาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาแม่นะครับไปขับมัสแตงนะครับแต่ว่าผมมันจะขับช้าๆนะครับเพราะว่าแม่ผมมาเป็นคนที่กลัวมากแม่ทำไมแม่ถึงต้องกลัวรถอะ
แม่ไม่ชอบความเร็ว
อ๋อ
ไม่ชอบความเร็ว
ตอนวัยรุ่นแม่เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ขับรถอะไรเกิดอุบัติเหตุแลมโบไงวันนั้นขับแลมโบไปชนกับเครื่องบินตอนนั้นนะแม่ก็เลยกลัวได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะอะไร
ฟังแม่ก่อน
กูพูดอะไรของกูนะ
ฟังแม่ก่อน
โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยววันนี้หากใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาแม่ไปขับรถมัสแตงกันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับ <coughs> อย่าลืมนะครับผมเสื้อ MNJ TV นะครับตอนนี้เนี่ยก็เปิดขายแล้วนะครับที่แฟนเพจ MNJ TV นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ description ใต้คลิปเลยนะครับผม แจกกันครับผม
โอซูบูเป็นเวลา 30 วิเองเหรอเนี่ย โอเคโอเคโอเค ก็นะครับใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิก 50 บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆแถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับและเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ผมก็จะได้ แม่ย่านางคนใหม่เลย ไปแต่ว่าขึ้นรถ ก็ดับอะ
เอาเปิดไม่ออก
มาโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะพาแม่ขึ้นมัสแตง
คนสวยไงต้องขึ้นก่อนอยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวให้ดู นี่แม่ลองเอามือสอดเข้าไปมันจะเปิดอัตโนมัติเลย เป็นไงสแกนลายนิ้วมือแม่
ไหล
รัดเข็มขัดด้วยคุณแม่ โอเคครับทุกคนครับผมจะแกล้งแม่ผมแต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ขับเร็วนะผมแค่จะขับนิ่งๆให้แบบให้แม่ตกใจนิดๆหน่อยๆครับผมเอาละไม่ดราม่ากันนะครับผมรักทุกคนมากอย่าดราม่ากันโอเคพี่กี้
อะไร
กำมือกำมือ โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยนี่แน่
เอานึกว่าจะชนกล้อง
โอเคครับทุกคนครับเจอกันในรถครับผม โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลุยกันเลยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวผมต้องขึ้นทางด่วนนิดนึงนะครับแต่ว่าก็
จะไม่ขับเร็ว
ใช่เป็นไงแม่นิ่มไหม
นิ่มครับ
นี่จะขับอีกนั้นนิ่มละ
นิ่มไหม
นี่แม่เดี๋ยวจะกดอันนี้ให้ดูเป็นเบาะที่สามารถทำความเย็นได้นี่ เห็นไหม
เย็นครับ
คือเบาะของมัสแตงเนี่ยจะปรับได้ทั้งเป็นเบาะที่ทำความร้อนแล้วก็เบาะที่ทำความเย็นนะครับเผื่อบางทีเนี่ยเราร้อนๆนะครับขึ้นรถมาแล้วก็เปิดเบาะให้มันเย็นได้นะครับผม ปิดแล้วกันนะแม่เย็นแม่จำได้ไหมตอนเนมเด็กๆเนมเคยบอกว่าถ้าเนมโตมาเนมจะขับรถให้แม่นั่ง
ได้ครับ
วันนี้มันก็ถึงวันที่ผมทำสำเร็จแล้วนะแม่
แม่ดีใจด้วยครับ
ครับ
ไม่แกล้งเลยนี่ไม่ใช่คลิปแกล้ง เฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ย รถเฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย
หยอกเล่นตรงนี้ไงแม่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรก็เลยต้องเหยียบตรงนี้แต่ว่าเหยียบตรงนี้ว่าเหยียบตรงไหนอะจริงๆแล้วแม่ผมแกล้งตกใจนะครับแม่ผมไม่ได้ตกใจจริงเพราะว่าผมไม่ได้ขับเร็วนะครับแม่ผม
ไม่เลย
เอาแม่ ถือไว้
โอ้โหไม่เอาจริง
ทุกคนผมขับอยู่51เนี่ยแม่ผมต้องโตกลัวเลยคือรถผมว่าผมบอกก่อนว่ามันพุ่งทุกคนมันแค่กระชากอะมันเร็วไหมมันก็ไม่เร็วนะครับแล้วเมื่อกี้มันหน้าบ้านผมไม่มีรถไงแกล้งแม่แกล้งแม่
ไม่ได้แค่แม่หรอก
น้องด้วยใช่ไหมน้องต้องนั่งพิงข้างหลังนะไปรัดเข็มขัดด้วยปีนี้แม่อายุเท่าไหร่ครับ
500
44
โอ้
นี่เป็นน้องหนูปีนึง
44ก็ดูแก่จ้ะ
น้องหนูปีนึง
เอาไม่แก่ไม่แก่กำลังวัยรุ่น
ลูกก็ 20กว่าแล้วจะไม่แก่ได้ไง
ก็เดี๋ยววันนี้ผมกลับไปผมจะเฉลยนะครับว่าผมเนี่ยจะตั้งชื่อลูกผมว่าอะไรกับแม่แม่ยังไม่รู้นะครับผมแต่ว่าผมตั้งชื่อเล่นก่อนคือชื่อจริงนะผมจะให้พ่อกับแม่ของพี่กี้เนี่ยตั้งมาชื่อหนึ่งแล้วก็ให้พ่อกับแม่ของพี่เนมตั้งมาชื่อหนึ่งสมมติว่าฝั่งแม่ผมฝั่งพ่อผมตั้งมาชื่อนี้โอเคไม่ดีก็เอาชื่อของพ่อแม่พี่กี้แทน ต้องมานี่ดิ นี่ กัดจัง ติดไฟแดงอยู่ทุกคนติดไฟแดงอยู่อ่ะไฟเขียวแล้วน้องตองอายุเท่าไหร่ละ
14ครับอยากได้ของขวัญล่วงหน้าจังเลย
ฮะ ไม่มีอ่ะลงคนของขวัญอะไรทั้งนั้นน่ะ
น้องไหม
เดี๋ยวก็ของขวัญแม่เดี๋ยวก็ของขวัญพ่อเดี๋ยวก็ของขวัญของตองพี่ตายพอดีไม่ต้องมีตังค์ทำอะไรกันแล้ว
อุ๊ย หนูไม่เหมือนแม่แค่ทุเรียนลูกเดียวแม่ยังโทรมาขอตังค์เลย
ไม่ได้หรอกบางเดือนบางปีก็ต้องเว้นบ้าง
เว้นมาหลายปีแล้วหนูไม่เคยได้ของขวัญเลย
โทรศัพท์ล่ะที่ใช้อยู่น่ะใครซื้อให้ฮะ
ซื้อกับตังซื้อเองตังซื้อเอง
มังเงกแล้วมังเงกแล้วมังเงก แม่จับมือหน่อย นั่นไงทำไมแม่มือเย็นๆน่ะ
แอร์ไงแอร์
อ๋อแอร์เย็นแอร์มันแตงมันเย็นขึ้นทางด่วนแล้วนะครับผม
หนูเคยสงสัยทางด่วนรถติดแต่พอ ไม่ใช่ทางด่วนอะรถมันติดทำไมเขาถึงเรียกทางด่วนในเมื่อรถมันติด
มันก็จะอยู่ที่เส้นนะแล้วก็ต้องดูก่อนว่าตอนนี้ทางด่วนตรงนี้ติดไหมอะไรอย่างงี้
หนูเห็นในช่องหลายช่องไงแบบทางด่วนมันติดมากเลยแต่ก็อยากจะใช้แต่ว่า บ่นลงคลิปบ่นกันเก่งบ่นเก่งมาก ไม่หนูไม่เห็นจำได้เลยแม่
เบาๆนะพี่
ก็ขับช้าๆเนี่ยขับช้าๆดีแล้วนะครับแม่จะได้ไม่กลัว
ไม่ว่าช้าจะเร็วแม่ก็กลัว
ใช่เหรอ
เออ
งั้นก็ขับเร็วไปเลยแล้วกันนะจะได้
เฮ้ย พี่ดิว
หนู
มันเร็วพี่ดิว
หนู
โอ้ยพี่ดิว
เบา
อย่าลงอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้มันแค่100 เดียวเองโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะลงทางด่วนที่ลาดพร้าวนะครับเอ๊ะฝั่งนู้นเราไม่ติดเลยได้จะเหยียบสัก200แล้วกันเนาะที่หลังเนาะลองเนาะ
โอ้ย
พี่ดิวอุ้ยบอกเบาๆโอ้ยอารมณ์หมดเพราะใครอะไม่รู้
หนู อะไรเนี่ย ที่หลังไม่นั่งด้วยละ
ชอบเลย
โอเคโอเคเราจะช้าเราช้าเราช้าเนี่ยแม่ก็โดนแซงแล้วเนี่ยแม่โดนแซงแล้วขับมัสแตงโดนแซงได้ไงอ่ะคือกฎของการขับมัสแตงคือห้ามให้คันอื่นแซง
ปล่อยให้เขาไปก่อน ตามตูดไปเรื่อย
<laughs> มันเป็นกฎแม่คือก่อนจะออกมัสแตงเนี่ยเขาก็จะบอกว่าห้ามขับให้คนอื่นแซงนะเนี่ยเราขับโอ้ยแม่ดิวขึ้นไปเป็น100ได้ไหม
แต่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
<laughs> ผมชิดซ้ายได้อย่างนั้น
อะไร นะแต่แม่
แต่คนแซงเราอะแม่
เขารีบให้เขาไปก่อน
ผมดิวก็รีบเหมือนกัน รีบกลับบ้านหิวข้าวคิดถึงพี่กี้
อุ้ย
หนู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 
พี่ดิว เราไม่รีบ
เรารีบเรารีบ
เราไม่รีบ
พี่ เฮ้ย ไม่นั่งด้วยละต่อไป
โอ้ แม่ผมกำพระแน่นเลย ไปจะถึงนะ
บ้าคนแก่ก็งี้แหละ
ทุกคนครับถ้ามองข้างรถเลยมันเหมือนเร็วนะแต่อันนี้ผมขับประมาณสัก60กว่าเองแล้ว
ไม่เอาไม่เอานะ ไม่เอานะ
แต่จริงๆแล้วทุกคนครับผมขอบอกกันเลยครับว่าการขับรถไวมันก็ไม่ดีนะอย่าขับรถเร็วเลย
พี่จะทำทำไม
พี่ขับไวที่ไหนแล้วพี่ขับ60ก็ดูแม่มึงดิกี่สักอย่างกับกูขับ 200 เลย
ไม่เดี๋ยว แม่บอกทำไมเก่งมากๆเหงื่อแตก
คือทุกคนครับแม่ผมอะไม่ได้เป็นอะไรหรอกคือแค่เขาแค่พูดให้แบบไม่ให้ผมกล้าขับเลย
ป่วยขึ้นมาทันทีเลย
อะไรเนี่ย
รู้ทันนะ
แม่ป่วยกินขึ้นมาทันทีเลย
ทุกคนครับคือตอนนี้ผมพาแม่ขับโหมดสปอร์ตอยู่มันจะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งคือโหมด Race Track มันจะทำให้ระบบความปลอดภัยในรถของเราปิดหมดนะครับผมแต่ว่ามันจะทำให้รถเร็วขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแม่ขับโหมดนี้สักหนึ่งรอบแล้วกันนะ
ไม่เอามันไม่ปลอดภัย
เนี่ยเดี๋ยวเราดิวเปิดให้ดู แม่ใส่หมวกกันน็อกมันจะมีเครื่องเตือนขึ้นมาไหมว่าตอนนี้รถเราจะลื่นมากเลยแม่ รถเราสามารถแบบคว่ำได้เลยอะไรเงี้ย โอ้ยแม่ดิวขับอยู่30เองรถออกตัวอยู่30แม่ร้องโอ้
อุ้ยไม่บอกว่าเบา
โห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 
อ่ะโอเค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 สุดท้ายโอเคไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
จะเป็นลม
โอเคไม่แกล้งแล้วโอเคดีกัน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  โอเคครับทุกคนครับบอกกันนะครับวันนี้เราจะไม่แกล้งแม่แล้ว โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับผม แต่ตอนนี้จะพาแม่ขับรถชิวๆก่อนเนาะ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้แม่ผมไม่ไว้ใจนะครับ แม่ตื่นแม่ตื่น เมื่อกี้กลับมานอนอย่างเงี้ย เป็นไงแม่
ไม่ไหวไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ กลัวอะไรเมื่อกี้พี่นิวขับถึงเท่าไหร่101ถึงไหม
ไม่ถึงหรอกแต่เหมือนขับเป็นพันอะ
เมื่อกี้ความเร็วสูงสุดน่าจะประมาณ120เองนะแต่ว่าแม่ผมเนี่ยตกใจเหมือนผมขับ250นะแม่เขาแบบระแวงอยู่แล้วว่าผมอาจจะขับเร็วไงพอผมเหยียบนี่นิดหน่อยเขาก็ตกใจแล้วโอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมดูนะครับคลิปต่อไปผมจะมาเฉลยชื่อลูกของผมแล้วนะครับผมว่าลูกผมนั้นจะชื่ออะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันเจอกันเจอกัน